สวัสดีครับผมเอนะครับจะมากินมอเตอร์เซลจำกัดสาขาโพธารามวันนี้พามาดูรถอีกแล้วนะครับวันนี้เป็นนะครับเป็นรุ่น NPR 150 แรงนะครับเป็นรถบรรทุก6ล้อนะครับรุ่นนี้ก็สามารถต่อตัวถังได้หลายรูปแบบนะที่เหมือนที่ผมเคยพูดไว้ในหลาย ๆ คลิปนะครับว่ารถ ISUZU รถบรรทุกเราเนี่ยครับสามารถต่อรูปแบบตัวถังนะครับได้ตามตรงความต้องการของลูกค้านะครับมาให้เหมาะกับการใช้งานได้หลายประเภทนะครับนี่ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับพามาดูรถแล้วกันนะครับตัวนี้นะครับเป็น NPR 150 แรงนะครับผมนี่ดูหน้าตาก่อนสวยงามนะครับผม นะครับนี่เตรียมส่งมอบนะครับผมอันนี้ นะครับ ให้ดูภาพรวมแล้วกันนะครับให้ดูรูปแบบตัวถังแล้วกันวันนี้นะครับมาดูวันนี้นะครับจะมาต่อเป็น อะไรล่ะ เป็นรถอะไรดีรถเขาเรียกรถ2แถวเนาะแต่จริงๆแล้วมันมี3แถว นะครับไม่ใช่รถ2แถวเพราะว่าแถวมันเยอะกว่านะครับเป็นรถลักษณะการใช้งานคือเป็นรถรับส่งนะครับจะเป็นรับส่งพนักงาน รับส่งนักเรียนนะครับได้หมดนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาใช้รถอยู่ประเภทนี้นะครับ ก็ลองมาดูนะครับเป็น NPR 150 แรงแต่ถ้าไม่ชอบแบบนี้จะเอาเป็นแบบมินิบัสเลยก็ได้เป็นรุ่นเดียวกันนะครับแต่เป็นหัวชัด4มินิบัสเป็น NPR 150 แรงนะครับชัด4มินิบัสก็ทำได้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับแต่วันนี้ดูรุ่นนี้ก่อนนะครับเป็น NPR 150 มาต่อถังแบบ ชาวบ้านเรียก2แถวแต่มันไม่ใช่2แถวพามาดูนะครับมาดูเลยนะครับรูปแบบด้านนอกเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ชิงฉับทัวร์สนุกสนานแน่นอนจะไปนะครับก็ลักษณะแบบนี้เลยแบบปิด ทึบเลยนะครับก็สามารถนะครับอันนี้เป็นพัดลมนะครับแบบพัดลมแต่ลูกค้าอยากจะต่อแบบเป็นแอร์ก็ได้นะครับเป็นแอร์ก็มีอีกแบบหนึ่งแต่วันนี้ลูกค้าอยากได้แบบแค่พัดลมพอ นะครับแต่เห็นพูดว่าโครงการน่าจะมีต่อเป็นแอร์นะลองดูครับนี่ครับที่ผมบอกมันเป็นรถ3แถวไม่ใช่2แถวเดินเข้าไปดูก็ได้ให้หนูเดินเข้าไปดูกันโอเค นะครับ เป็นรถพัดลม นะครับพัดลมก็คือการใช้งานภายในครับประมาณนี้นะครับ เป็นรถสองจะมืดนิดนึงนะครับ2แถวเนาะก็คือผมไม่ได้นับว่านั่งนักเรียนได้กี่คนก็ดูเองแล้วกันนะครับ ได้เยอะไหมนะครับก็คือรับส่งพนักงานก็ดีนะครับนักเรียนก็ดีนะครับสำหรับโรงเรียนที่มีกิจกรรมบ่อยๆครับไปเช่ารถเช่าลาเนี่ยมันก็เปลืองนะครับตัดสินใจซื้อเลย1คันนะครับใช้ยาวๆไปเลยนะครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับลูกค้าก็ลองเปรียบเทียบดูแล้วกันนะครับรูปแบบของการนั่งก็สะดวกสบายนะครับ ก็อีกรูปแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดไม่ชอบอย่างที่ผมบอกไปครับก็จะมีตัวชัดซีมินิบัสอีกตัวหนึ่งนะครับที่สามารถต่อไปรถมินิบัสได้เลยขนาด20ที่นั่งนะครับแต่อันนี้ผมดูแล้วน่าจะนั่งได้เยอะกว่านะครับแต่เป็นรูปแบบของพัดลมนะแต่สามารถติดแอร์ได้นะครับทำแอร์เพิ่มได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับวันนี้ก็พามาดูคร่าวๆนะเดินลงมาระวังล้มนะจ๊ะอ้าวมา รถนะครับก็อย่าลืมนะครับสนใจรถ ISUZU นะครับ รูปแบบไหนนะครับใช้งานยังไงนะครับลองมาคุยกันดูนะครับแบบนี้มีไหมอย่างนั้นต่อได้ไหมพี่อยากได้แบบพิเศษอะไรอย่างเงี้ยมาคุยกันดูนะครับเรายินดีให้ข้อมูลนะครับจากประกิตมอเตอร์เซลจำกัดสาขาโพธารามนะครับวันนี้ผมเอนะครับก็ฝากด้วยฝากกดแชร์ กด Subscribe นะครับแล้วก็แบบแชร์ให้เราเยอะๆแล้วกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้ช่องเราช่องประกิตมอเตอร์เรานะครับพวกเราก็ไม่มีอะไรมากอยาก เขาเรียกว่าอะไรอยากมอบสิ่งดีๆให้กับลูกค้านะครับทุกท่านที่เข้ามานะครับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่รับชมนะครับขอบคุณครับ